อื้อหือ
เต้าหู้อ่อน
กินอะไรคะ อื้อหือ อื้อหือ
หมดแล้วอีกแล้ว
มันชอบเต้าหู้เนาะ
อืมเต้าหู้อ่อน
อ้าว
เอาหล่น
หล่นแล้วมี
เอาอันใหม่ค่ะอันใหม่อันใหม่อันใหม่
เอาอันใหม่ด่วน เอาอันใหม่ด่วน
นี่ไงนี่ไง
อืม
อุ้ยร้อนร้อนใช่ไหมกลัวเหรอ
ไม่ร้อนแล้ว นานแล้ว อื้อหือ
หมดแล้ว
ไม่กินปลา
ปลาไม่กิน ต้องทีเผลอถึงจะยอมกิน
อืม ง่ำง่ำง่ำ
อืม
นี่อ่ะมีกินปลาไป นี่อันนั้นไม่กินจะวางไว้อย่างนี้ นี่เอาวางไว้อ่ะให้ปลาบ้าง
ให้แมวกิน
เออ อ่ะเอามาปลาปลาเอาไปกิน โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาไหมเอาไหมคะ โอ้ย กินสิลูกกินเนี่ยไม่ต้องฉีกให้หรอกกินเลย กินกิน
อืม พี่เว พี่เว ยิ้มหวานหน่อยค่ะ Morning นะครับ และสวัสดีเพื่อนๆชาว Money Hero ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้เนาะ ก่อนอื่นผมขออนุญาตอัปเดตหน้าเทรดที่ให้ไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นด้วยตัว ซี เค พี คือทุกตัวที่ให้ไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันอยู่ในชุดของการพักตัว เช่น ซี เค พี มีการพักตัว อันนี้ให้เฝ้าอยู่แล้ว พักตัวได้ค่อนข้างสวยนะ อันนี้เฝ้าต่อนะ นี่ ดี ซี ซี เนี่ยพักตัวได้ค่อนข้างสวยนะครับ ดูโฮมดูโฮมยังไม่มีอะไร อันนี้บอกให้รอแท่งเขียวแต่แท่งเขียวมันสั้นเกินไป ถ้าแท่งเขียวปิดสัก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อันนี้น่าน่าสนใจเลย แต่เขียวมันปิดได้แค่ สิบจุดเก้า เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวดัชนีกันต่อ ดัชนีจะเห็นว่าเป็นลักษณะของการซึมลงมาเล่นโซนล่าง ซึ่งโซนล่างตรงนี้นะครับ แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด แต่ผมให้ที่ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า แล้วกันเนาะ ในขณะที่แนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ก็เป็น หนึ่งสี่หนึ่งห้า แล้วกันนะครับ จำได้ง่ายๆว่า หนึ่งสี่ศูนย์ห้า ถึง หนึ่งสี่หนึ่งห้า กรอบเป็นลักษณะของการย่อตัวเพื่อลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่กะจะพุทนะ ถ้ามันย่อลงใช่ไหม เราก็ต้องพุท ดี ดับเบิลยู ใช่ไหม ใครที่กะจะพุท ก็ผมคิดว่าโอกาสน่าจะใกล้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอไปชน หนึ่งสี่หนึ่งแปด นะ ดี ดับเบิลยู ก็ต้องไปดูที่เซ็ตห้าสิบก่อนเนาะ ปั๊บ อ่า ตรงนี้นะ มันจะขึ้นไปชนแถวแถวแปดหกเก้านะ แปดเจ็ดศูนย์ก็ได้ เราดูว่าผ่านหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะผ่าน น่าจะชน แปดเจ็ดศูนย์ หรือแถวๆนี้บวกลบนิดหน่อย แล้วก็เปิดลง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะพุทต้องไปรอพุทโซนข้างบนนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยจะพุทลำบาก หรือ ถ้าหลุดด้านล่าง หลุด แปดหกสี่ นะ ถ้าหลุด แปดหกสี่ ตรงนี้ก็เปิดพุทได้นะครับอ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือติวเข้มก่อนเทรด ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์นี้ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมขอลาวันศุกร์ จะไม่มีรายการติวเข้มก่อนเทรดนะครับ ในวัน วันศุกร์ที่ สิบเก้า เพราะว่าจะพาน้องเวลาไปดูลิง <laughs> เออคือวันเด็กไม่ไม่ได้พาเขาไปเที่ยวนะ เพราะว่า ติดสอนด้วยอะไรด้วยรถติดนั่นนู่นนี่ก็เลยไม่ได้พาไป ก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาไปดูลิงแล้วกัน วันที่ สิบเก้า นะครับ โอเคก็อันนี้ก็ ขออนุญาตทุกคนเอาไว้ก่อนนะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นติดสแกนของวันนี้กัน ก็จะมีตัวแรก ตัวแรกนี่คืออยากจะให้ระวังนะครับ อาร์ บี เอฟ เป็นหุ้นที่เรามองบวกมาตลอดเลย แต่ตอนนี้เนี่ยลักษณะของการพักตัวเนี่ยผมอยากจะแยกโซนให้กับเพื่อนๆดูนะ ฟับ อันนี้คือโซนข้างบน แต่โซนนี้เป็นโซนพักตัวลงมาข้างล่างแล้ว เพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่สวยแล้ว ถ้านะ ถ้า อาร์ บี เอฟ หลุด สิบสามจุดห้า ลงมา ต้องถอยไปเลยนะครับ เพราะร่วงเนี่ยมันร่วงแรงแน่ๆ นะ ยกเว้นกรณีเดียวคือ อาร์ บี เอฟ สามารถกลับไปยืนเหนือ สิบสี่จุดสอง ได้ถึงจะเล่นต่อ นอกนั้นเป็นหุ้นติดสแกนของเราหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยตัว บี เอ เอ็ม บี เอ เอ็ม มีแรงในการซื้อเข้ามา ทรงในลักษณะนี้มีโอกาสเกิด V shape ได้เลย V shape แบบนี้ก็น่าจะชนแนวต้านนะครับ ผมให้ไว้ที่ประมาณ แปดจุดแปด แล้วกันเนาะ แปดจุดเก้าห้า น่าจะยืนไม่อยู่นะครับ ต่อด้วยตัว G-Able G-Able มองเหมือนกันนะครับ มองเหมือนกันกับแบม แต่ไม่น่าจะไปชนขนาดต้าน ต้านตรงนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด แต่ G-Able ให้ไว้อยู่ที่ สี่จุดห้าหก มีโอกาสขึ้นไปแตะได้ นะครับ หรือเพื่อนๆลองรันดูนะครับ สักประมาณ สามถึงห้า วัน ก็น่าจะถึง แต่ถ้าไม่ถึงนะ แล้วมีลักษณะของการซึม สังเกตดูวันนี้ก็ได้ครับ ถ้าซึมออกข้างแบบนี้ ไม่ต้องเล่นเลยครับ ต้องเปิดโดดเปิดเหนือเท่านั้นถึงจะตามนะสำหรับ G-Able ต่อด้วยตัว บี บี ไอ เค บี บี ไอ เค เนี่ยมีสัญญาณของการ reject อยู่ในโซนล่าง อันนี้น่าสนใจนะครับ แท่งถัดมาเป็นแท่งแดงอันอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าแท่งวันนี้ ถ้าแท่งวันนี้นะ พักลง ปล่อยผ่านไม่ต้องเล่น แต่ถ้าแท่งวันนี้พักข้างบนอย่างนี้ ลุยครับ ถือ สามถึงห้า วันนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ต่อด้วยหุ้น ดี ซี ซี อ่ะ อันนี้เป็นหุ้นที่ฝากตามกันใช่ไหม ดี ซี เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มันลงไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า และก็มีแรงซื้อกลับเลย เฮ้ย ผมว่ามันต้องมีอะไรแล้วล่ะ เนี่ยมันมีแรงซื้อกลับตลอดนะครับ และมันพักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันพักตัวครบ ห้า วันแล้ว วันที่สี่เนี่ย เบรกขึ้นไปได้ด้วย แล้วก็โดนกดกลับลงมา เดี๋ยวรอเช็คดูในสัปดาห์นี้นะครับ ผมว่าต้องมีวันใดวันหนึ่งในสัปดาห์นี้ คือถ้าจะไปมันต้องไปได้แล้วครับ มันต้องไปอย่างนี้เลยครับ มันต้องเป็นแท่งนี้แหละครับ แต่ตำแหน่งเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะ มันต้องเกิดแท่งเขียวยาว รอจับตาดูนะ ดี ซี วันใดวันหนึ่งในสัปดาห์นี้ แต่อย่างไรก็ตาม stop loss มีไว้เสมอนะครับ stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก ครับ ต่อด้วยตัว plus นี่ plus พักตัวมาทั้งหมด สาม วันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือเข้าเกณฑ์ที่ดีที่สุดที่ให้ไว้ในสัปดาห์ที่แล้วเลยนะ คือผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าใจร้าย ใจร้ายนี่เขาจะพุ่งขึ้นไปเลย แต่ถ้าใจดีเขาจะพักตัวออกข้าง ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ พักตัวมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม ถ้าอยากจะไปไว อยากจะไปเร็วนะครับ มันไม่ควรพักตัวเกิน ห้า วัน เพราะฉะนั้น plus ให้ติดตามไม่วันนี้ วันจันทร์ ไม่วันจันทร์ก็วันอังคาร จะต้องมีลักษณะของการชูดขึ้นไป โดยนะครับ ตรงนี้ใครที่รันมาทุนไม่ดี stop loss คุณอยู่ที่ หกจุดแปด นะครับ แต่สำหรับใครที่รันมาจากข้างล่าง ผมคิดว่ารอดูต่อก็ได้ ตรงนี้ไม่เสียหายอะไรนะครับ ผมกลัวมันจะแบบปั๊บดึงลงแล้วดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วก็ไปเลย กลัวว่าจะพลาดลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อด้วย เอส ซี Asset เอส ซี Asset บอกตรงๆว่าสัญญาณการกลับตัวยังไม่มี ยังไม่มีนะ แต่นะตรงเนี้ยมันเกิดแท่งเขียวขึ้นมานะครับ แท่งดูดูไม่มีเนื้อเทียน แต่ว่าไอ้หุ้น เอส ซี เนี่ยตัวมันก็บางทุกตัวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นทรงในลักษณะนี้อาจจะเกิด V shape ใช้คำว่าอาจจะนะ แต่น้อยมากนะครับ แต่ก็อย่ากันนั้นไปดูช่วงราคาเปิดก็ได้ ถ้าเปิดเหนือ สามจุดสามสี่ นะครับ มีโอกาสเป็น V shape และเพื่อนๆสามารถวาง stop loss ที่ สามจุดสามศูนย์ ได้ แล้วก็ลุ้น break สามจุดสี่สี่ ตรงนี้จะเป็นจุดกลับตัวที่น่าสนใจ และจะเป็นจุดกลับตัวต้นเทรนไปเลย แล้วเราก็จะได้ราคาที่ดีมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากตาม แล้วก็ stop loss ที่ สามจุดสามศูนย์ นะครับ ถัดมาคือ Seed Seed ตรงเนี้ยเป็นลักษณะของการเปิดโดด เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจ มีโอกาสขึ้นไป test ยี่สิบห้า บาทถ้วนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใคร run นะ ให้แบ่งขายส่วนหนึ่งที่ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยให้มัน run ต่อ โดยที่การวาง stop loss อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง ครับ ถัดมาคือ เอ เอ็ม อาร์ ทรงนี้น่าสนใจนะ เพราะทรงนี้เนี่ย การย่อตัวของ เอ เอ็ม อาร์ เนี่ยมันมันย่อลึกนะครับ แต่ย่อลึกมีแรงซื้อกลับมี volume เข้ามา support รอดูการพักตัวในสัปดาห์นี้ ผมมองว่าน่าจะพัก เพราะอย่างน้อยๆมันก็มีแรงขายออกมาแล้วนะครับ น่าจะมีการพักตัวแบบนี้ แต่เป็นการพักตัวเพื่อไปต่อ เพราะฉะนั้น เอ เอ็ม อาร์ ฟังไว้ดีๆนะครับ วาง stop loss ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ครับ ต่อด้วยตัว ดี ที Sen D Sen เนี่ยยังคงอยู่ในชุดของการสะสม โซนนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ วาง stop loss เนี่ยจริงๆ วางลึกก็ได้ หนึ่งจุดหก นะครับ แต่ทุนมัน หนึ่งจุดเจ็ดแปด เนี่ย เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้วางลึกเกินไปนะ ใช้สัก หนึ่งจุดหกแปด ละกัน เลขกำลังสวยนะครับ เป็น stop loss ตัวนี้เราจะลุ้นการเบรกขึ้นไปเลยนะครับ เราจะลุ้นเบรกเหนือ หนึ่งจุดแปดเก้า มีโอกาส test แถวๆ สอง บาท แล้วก็ Triple I Triple I ก็บอกมาตลอดว่ามันไม่สวย มันไม่สวย แต่ว่า Triple I ทรงนี้นะ ทรงนี้ ตรงนี้นะ คือพูดตรงว่ามันไม่มีสัญญาณอะไรหรอกนะครับ แต่อยากจะให้สังเกตราคา Triple I วันนี้แหละ วันจันทร์เนี่ย ถ้านะฮะ ถ้าเล่นเหนือ เก้าจุดสอง มีโอกาสเกิด V shape ได้เลย แล้วก็จะเป็นจุดกลับตัว แต่ถ้าเปิดนะครับ ต่ำกว่า เก้าจุดสอง ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ bye bye ตัวใครตัวมัน เพราะมันเป็นจุดที่หลุด low หลุดแล้ว หลุดเล่า หลุด หลุดจะไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้นะ เป็น trigger point นะครับ มีโอกาสกลับตัวได้ ให้สังเกตที่ช่วงราคาเปิดนะครับ แล้วก็ถัดมาคือมิ้น มิ้นตรงนี้ผมมอง V shape เลย เนี่ยมอง V shape นะครับ ใครที่ไม่มีเวลาเฝ้าหุ้น อาจจะมีช่วงแบบดูดูหุ้นตอนเช้ากับตอนปิดตลาด อ่า แล้วก็ไม่อยากจะซื้อซื้อขายขายบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำเลยมิ้นนะครับ เป็น V shape แล้ว มีโอกาสไป test สามสิบ บาท เออ แล้วก็ไม่ได้เร็วด้วย อาจจะใช้เวลากว่าจะไปถึง สามสิบ ก็ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพราะฉะนั้นใครที่กะเนี่ยมี volume ไม่เข้าด้วยนะครับ ใครที่กะแบบไปเรื่อยๆ เออ ไม่หวือหวา ก็ลองจับตาดูมิ้นแล้วกันนะครับ ถัดมาคือ เอส ซี แอล อันนี้ Morning Star สวยอยู่แล้วนะครับมีโอกาสเปิดโดดแล้วก็ไปต่อนะ Stop Loss มีสอง สองแนวให้นะครับ แนวแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แล้วก็อีกแนวหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด อันนี้เลือกตามความสบายใจเลย ถัดมาคือ NetBay อันนี้เปิดโดด สวย เปิดโดดลักษณะนี้อยู่ในโซนบนแบบนี้ มีโอกาส test high นะครับ high คือ ยี่สิบหก บาท เพราะฉะนั้น NetBay ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับ ตัว โอ ที โอ ก็เช่นกัน โอ ที โอ มีลักษณะของการเปิดโดดนะครับ การพักตัวตรงนี้เราจะไม่ไม่หวังการเบรกทะลุนะฮะ แต่มีโอกาสขึ้นไปแตะได้ เพราะฉะนั้นจะให้แนวต้านอยู่ที่ เก้าสิบสอง สตางค์นะครับสำหรับ โอ ที โอ แล้วก็ เอส เอ็ม ที เอ้ยตัวนี้พักสวย ไม่หวือหวา ไปเรื่อยๆ มีการเคลียร์บนมาเรื่อยๆ แล้วก็ชุดนี้นะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สามจุดแปดหนึ่ง ค่อนข้างสั้น ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนน้อยนะ และเป็นชุดของการสะสมนะครับ ก็ ฝากดูด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ฝากดูก็คือสเต็กนะครับ สเต็กเป็นการพักตัวโซนบน อันนี้พูดตรงๆนะมีโอกาสโดนตบ นะ มีโอกาสโดนตบนะ ให้วาง stop loss ที่ เก้าจุดสอง แต่ถ้าเบรกได้ก็คือยืนได้เลยนะครับ ก็จริงๆเบรกเขียวเดียวขายขายทิ้งเลยก็ได้หรือจะรอ run ก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ฝาก stop loss ไว้ด้วยนะ เก้าจุดสอง นะครับสำหรับวันนี้จบลงไปแล้ว ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนเพื่อนคนไหนที่ถามคำถาม เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับ หลายๆคนถามเข้ามาเกี่ยวกับอีบุ๊กเล่มสีแดง เล่มสีแดงจะเป็นอีบุ๊กสำหรับมือใหม่ จนไปถึงระดับกลางๆนะเล่นหุ้นมาสักแบบ สามถึงห้า ปี หรือคนที่เล่นมาหลายปี แต่ก็ยังหาจุดซื้อจุดเข้าจุดรับจุดอะไรหายังไม่เป็นนะครับ ในอีบุ๊กเล่มนี้จะสอนลักษณะของการดู price action การดูหน้าเทรด ซึ่งหน้าเทรดก็จะเป็นหน้าเทรดของผมที่ใช้จริงนะครับ แล้วก็หน้าเทรดของอาจารย์ออฟที่ใช้จริง แล้วก็มารวมกันแล้วก็เขียนเป็นตำราเล่มนี้นะครับ ใครที่สนใจ สามารถสั่งซื้ออีบุ๊กได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ซื้ออีบุ๊กไปเนาะเราก็จะให้คำปรึกษาเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ สงสัยอะไรหน้าเทรดไปเจอของจริงมามีปัญหาก็สามารถที่จะไลน์มาสอบถามได้ตลอดระยะเวลา สาม เดือนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคำถามกันบ้างเนาะ อาจารย์พีท <laughs> เออครับ พีทไหนวะ เดี๋ยวคงจะเป็นสมาชิกเดย์เทรดในไม่ช้าครับ เออ บอกตรงๆนะ ไม่รู้ว่าจะเปิดกี่รุ่น แล้วเป็นรุ่นที่เราทำราคาที่แบบถูกมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจอยากเรียนรู้ก็ก็เข้ามาเรียนรู้กับพวกเราได้นะครับ รุ่นที่สามนี่จะเปิดในเดือนมีนาคม นะแต่ไม่ใช่ต้นมีนานะ จะเป็นแบบกลางๆปลายๆมีนา ก็ลอง ลองถามเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้เป็น วี ไอ จำเป็นอยู่ขอแนวโน้ม ที จี อี โอ้ ที จี มีโอกาส ห้า บาทไหม ทุน สี่จุดหนึ่งสี่ ที จี อี ถ้ามันรันดีๆเนี่ย มันจะไปเรื่อยๆเลย เนี่ยมันจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่สำหรับชุดนี้เนี่ยนี่ ในคลื่น ห้า นาทีถือว่าเสียทรงแล้ว ถ้าทุนอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ผมแนะนำให้ stop loss ที่ สี่จุดสี่หก ถ้าเปิดหลุดหรือโดดหลุดก็ต้องถอยนะครับ พี เอส ซี ที แนวโน้มเป็นขาขึ้นถูกเปล่าครับ แท่งเทียนตอนนี้อยู่ระหว่างพักตัวมีโอกาสไปต่อไหม พี เอส ที ซี เนี่ยโอ้มี volume นะมี volume นะ นะครับ ถึงจะไม่มากแต่ก็พอมี ทีนี้ชุดนี้เป็นขาขึ้นถูกอยู่แล้วนะครับ นี่ขาขึ้นต้นเทรน เขาถามว่าแท่งเทียนอยู่ระหว่างการพักตัว อันอันนี้คือพักตัวครับ อันนี้คือไปแล้วครับ แล้วมันก็กำลังย่ออีก และนี่ก็ไปแล้วครับ คือคือพยายามดูต้องดูให้ออกนะ ชุดนี้คือมันผ่านการพักตัวมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ คือตัวนี้เบรกขึ้นมาแล้วเนาะ เบรกขึ้นมาแล้วมันก็ย่อพักตัวเห็นไหมแล้วมันก็เบรกอีก อันนี้คือเบรกรอบสองนะครับ แล้วก็พักตัวอีกสามวันเห็นไหมฮะ อันนี้เบรกนี่เบรกรอบสามเลยนะ แล้วก็พักตัวอีกสองวัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูต่อครับ อันนี้คือคลื่นย่อย อ่า เดี๋ยวจะดูรอดูคลื่นกลางครับ ถ้าคลื่นกลางน่าจะพักโหดกว่านี้ ดี ไอ เอฟ ย่อตัวหรือร่วงคะ ขอบคุณค่ะ ดี ไอ เอฟ D อ๋อ แล้วไอ้ที่ผ่านมาขนาดเนี้ยฮะ เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ที่ผ่านมาขนาดเนี้ย ไม่เรียกว่าร่วงเหรอ <laughs> อ่ากะอีอีย่อลงมาเท่าขี้ตาลิงเนี่ย เออนะ มันก็ต้องลองลองเปรียบเทียบดูนะ ถ้าชุดนี้ ถ้าชุดนี้ อ่าพูดตรงๆ อย่างแรกคือมันไม่สวย มันไม่สวยตั้งแต่แท่งแดงนี้แล้ว นะครับ ถ้าเกิดเล่นเร็ว ต้องถอย นะ pattern นี้เป็น pattern ที่ผมสอนในคอร์ส วี ไอ พี นะ pattern ขึ้นขาเดียวเนี่ย ถ้าจะอย่างนี้ยังไงก็ต้องถอยครับ ชุดนี้มีการพักตัวครับ แต่จะไปต่อไหม ต้องรอ price action ก่อน ซึ่ง ยังไม่เกิดนะ แจ๊สมีโอกาสถึง สองจุดสามแปดไหมคะ เอาอีกแล้ว <laughs> เอานะเอาจริงๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถ้าถ้ามีแจ๊สลูกพี่เขา พาซิ่งอยู่แล้วนะ ขายกิจการไปแล้ว อาจารย์พูดว่าตัวนี้ยังน่าสนใจไหม มี story อะไรใหม่ๆหรือเปล่า ขายตัว อ่าอินเทอร์เน็ตบ้านไปใช่ไหม มันก็ได้เงินมานะ ถูกไหม เออ เงินมาก็มหาศาลอยู่นะ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเอาไปทำอะไรต่อนะ จะเอามาจ่ายเป็นผล <laughs> สองจุดสามสาม เท่าไหร่ใช่ไหม สองจุดสามแปด เป็นไปได้อะถ้ามาขนาดนี้แล้วเป็นไปได้นะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สองจุดหนึ่งสี่ ครับ stop loss สำคัญจริงๆ อาจารย์เพื่อนอาจารย์ออฟเน้นเสมอ โอเค แนวโน้ม iNet จะถึง ห้า บาทไหวไหมครับ ทุน สี่จุดสี่ iNet ต้องรอให้มีการพักตัวก่อนนะครับ พักยัง อ๋อโอ้โห มันจะพักออกข้างนี้นะ ต้องรอให้มีการพักตัวที่เห็นได้ชัดก่อนนะครับ แต่สำหรับตรงนี้เนี่ยให้ stop loss อ่า stop loss ไว้ที่ สี่จุดสี่แปด นะครับ จะรบกวนแนวโน้ม iTel ค่ะ มีโอกาสไปถึง สองจุดแปด ไหมคะ ทุน โอ้ สองจุดสามสอง iTel สองจุดแปด สองจุดแปด มันแค่ปากซอยนะ เพราะว่ามีมีโอกาสถึงครับ มาทรงเนี้ย หรูดูดี มีโอกาสไปถึง สองจุดเก้า ด้วยซ้ำไปนะฮะ ขอแนวโน้ม ไอ ซี เอ็น หุ้นตัวเล็กอีกแล้ว ใช่ไหม ไม่มี float float น้อยนะครับ ไอ ซี เอ็น เนี่ยเป็นการ sideway ออกข้างเฉยๆแนวต้านมันแค่สามบาทนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็น่าจะลงมาสะสมใหม่ก็โซนประมาณ สองจุดห้า รักเธอนะน้องเมย์ เปลี่ยนชื่อจากไทม์แล้วเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย นะ ลูกผมไม่ได้ชื่อไทม์นะครับชื่อเวลา นะครับเวลาแล้วเวลาเราเรียกน้องสั้นๆเนี่ยเราเรียกว่าเว <laughs> เรียกว่าน้องเว เออไม่ใช่น้องเมนะอาจจะฟังผิดนะในในคลิปใช่ไหมอืม แต่เวกับเมเสียงมันก็ไม่ใกล้กันนะเออปกติเราจะเรียกว่าน้องเว เจ้าเวนะหรือไม่ก็เรียกว่าไอ้อ้วน <laughs> เออ นะครับอ่ะ ที แคป แนวรับ ใช่สี่สิบแปดไหมราคา ไม่ค่อยย่อมาเลย อ่ะ ที แคป อ๋อมันหวีครับ แนวรับคือสี่สิบแปดใช่ไหมใช่ใช่ครับ แต่มันหวีอย่างนี้ก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ ที ที อี สวยอะไรขึ้นสวยอยู่ค่ะตอนนี้ ตอนนี้เข้าซื้อรอบสามแล้วอ๋อทุน สี่จุดหนึ่ง อ่ะให้ stop loss ไปแล้วก็ ลองดูตาม stop loss นะครับ พี ซี ซี ซื้อมาสามบาท มองแนวต้านที่ สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้า ได้ไหม พี ซี ซี มี float ไหม มี float ไหม มันเพิ่งจะมีใช่ไหม เออแต่ว่าปกติมันไม่มี float นะอันนี้ต้องระวังนะ ทีนี้เขาเขาเพิ่งรับมาจะวาง สามจุดสี่ ได้ไหมได้ นะครับได้ผมมองเลยอยู่ที่ สามจุดสี่ สามจุดห้า ไม่น่าจะถึงนะฮะเห็นน้องเดินแล้วอยากให้ซื้อหวกกันล้ม ฮะหวกกันล้มคืออะไรวะ แบบนุ่มๆใส่ให้น้องด้วยนะคะอ๋อ หมวกหรือเปล่าแต่ถ้าหมวกมันก็ไม่น่าจะเป็นหอหีบมันก็ไม่ใกล้เลยนะ หอมอเอามอมันมอม้าหายไปอ่ะ <laughs> โอเค อ่าเดี๋ยวลองไปหาดูนะหวกกันล้มมันคืออะไร อ่าขอบคุณค่ะดีอ่าเจมามีดีบิวโอเค จีเอเบิลแถวนี้น่าเก็บไหมอันนี้ตอบไปแล้วนะครับ เอฟ ที อี <laughs> รอขาย หนึ่งจุดแปดห้า จะถึงไหม เอฟ ที อี หนึ่งจุดแปดห้า หุ้นไม่มีโฟร์อะไรเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่าเอาจริงแบบนี้มันดูไม่ได้นะแบบ พูดตรงไปตรงมาเนาะเออนะรายการเรา <laughs> ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ อ่าหุ้นมันไม่มีโฟร์ นะเพราะฉะนั้นพอถูกดึงวอลลุ่มออกเนี่ย มันก็จะไม่มีคนเล่น ราคามันก็จะย่อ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 เมื่อไหร่ก็ได้ เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยต้องระวังเลยเราจะแนะนำตลอดเลยว่าไม่ควรเล่น <laughs> ถ้าเล่นก็อย่าไปวางแนวต้านไกลนะครับ ได้กำไรก็ค่อยๆทยอยออก ซื้อวาทุน สามจุดสาม รอซื้อเพิ่มหรือขายหมดดีค่ะ เอ๊ะยังไงวะ <laughs> <laughs> เอ๊ะ มันคนละเรื่องกันเลยนะ มันหนังคนละม้วนเลยนะ จะซื้อเพิ่ม หรือจะขายหมด เอาเป็นว่า เป้าหมายคืออะไรดีกว่า ผมผมผมตอบให้แทนไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเป้าหมายในการซื้อเนี่ยมันมันคือไง แต่ต้นทุนมันดีมากๆอยู่แล้ว นะตัดสินใจยังไงก็ลองดูแล้วกัน มือใหม่จาก วี ไอ พี สอง กำไร เอ ซี อี มาครับของนี่เห็นไหม อ่าเราบอกแล้วนะ คือในคอร์ส วี ไอ พี เนี่ย เราจะไลฟ์ช่วง เตรียมตลาดปิดนะครับ หลักๆ คือจะเน้นเรื่องการห่อหุ้น เออนะครับใครที่พลาดรุ่นสอง คือเราไม่ได้รับกลางกลางรุ่นเนาะ ใครที่พลาดรุ่นสองก็ไปรอที่รุ่นสามเลยนะครับ อิทธิย้อแล้ว <laughs> ย้อแล้วนะฮะ ได้จังหวะเก็บของหรือยังครับ มาครับ มันจะย้อยังไงครับ ขอดูหน่อย ย้อไม่สวยสิครับนะตรงนี้ย้อไม่ค่อยสวยนะมันย้อลึกเกินไป เออ เพราะฉะนั้นต้องเกิดสัญญาณใหม่เดี๋ยวค่อยเข้า บ้านปูถ้าจะเก็บกินปันผลราคานี้น่าสนใจอย่างครับ มัน เอาจริงๆนะ การการจะซื้อหุ้นเพื่อเก็บกินปันผลน่ะมันหมายความว่าหุ้นตัวนั้นต้องมีการจ่ายปันผลที่ดีสม่ำเสมอ ธุรกิจอาจจะไม่ต้องการการเติบโต แต่รายได้มีความสม่ำเสมอ ทีเนี้ยอยากให้ดูอ่ะ ตัวบ้านปูอ่ะ ผมไม่อยากให้ทุกคนแบบผลักภาระให้ปันผล <laughs> ลูกอาจารย์ภูมิชื่อปันผล ไม่อยากให้ทุกคนผลักภาระให้ปันผลแบบว่า ซื้อมาแล้วกูก็ลุ้นเอาปันผลแล้วกัน นึกออกไหมครับ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือช่อง Sales คือยอดขายกับ Income ก็คือกำไรสุทธิของบ้านปู อาจจะเห็นว่ามันกำลังหัวชันขึ้นมา เอ้ยเหมือนจะดีนะเออเหมือนจะดีเลย แต่ว่า แต่ว่า รอบดีๆอย่างเงี้ยสิบปีมีครั้งหนึ่ง แต่โดยปกติแล้ว กำไรบ้างขาดทุนบ้างนะ ทำไมถึงว่ากำไรบ้างขาดทุนบ้าง ผมชี้ให้ดูเลยตรงเนี้ย ตรงนี้คือศูนย์ นะตรงนี้คือคือศูนย์นี่นี่นี่ นี่ เพราะฉะนั้นต่ำกว่าศูนย์คือติดลบ นะครับ แล้วก็ net income ติดลบ เดี๋ยวก็บวก เดี๋ยวก็ลบ เดี๋ยวก็บวก เพราะฉะนั้นคุณจะฝากเงินไว้กับหุ้นที่กำไรมั่ง ไม่กำไรมั่ง ธุรกิจมีการสวิงไปสวิงมา แล้ว ต้องเรียกว่าไงอะ พลังงานที่บ้านปูใช้ก็คือถ่านหินนะเนาะ มันก็จะโดนกดดันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เนี่ยต้องต้อง ต้องคิดให้เยอะๆนะ เออ ต้องคิดให้เยอะๆ ถ้าอยากจะผลักภาระให้ปันผลอย่างเดียวอะ อ่ะสนราคาลงมาถูกแล้วมั้งซื้อก็ได้ปันผลไป ใช่ ปันผลปีที่แล้วมันเยอะ เพราะว่ากำไรมันดีไงเนี่ย กำไรมันดี แต่ปีนี้เนี่ย มันเหนื่อยนะ มันขาดทุน เพราะฉะนั้นก็ ลองลองพิจารณาดูอีกทีแล้วกันนะครับ มีมีหลายตัวที่จ่ายปันผลจริงจังอย่างต่อเนื่อง Money Hero เวลาโนหนึ่ง <laughs> โอเค จริง <laughs> สนใจหนังสือเล่มแดง เป็นอีบุ๊กครับ เป็นอีบุ๊กเล่มที่หกนะครับชื่อว่า Day Trade มือใหม่สู้มือโปรก็ถามมาได้ครับที่ ไลน์ at Money Hero แล้วก็เราก็ยังมี รายการพิเศษนะสำหรับช่องนะครับอัปเดตให้ทุกวัน เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูที่ การสมัครตรงนี้ได้นะครับ หรือว่ากดที่ใต้คลิปนะครับ มันจะมีคำว่าสมัครสมาชิกเพื่อรับการบ้านหุ้นทุกสัปดาห์ตรงนี้ คลิกเพื่อสมัครได้เลย มีค่าสมัครนะครับ เดือนละสามร้อยคิดแบบเดือนชนเดือนนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ วัน ใครที่สนใจก็ คลิกดูแล้วกัน ส่วนหาไม่เจอ ใครหาไม่เจอหาลิงก์ไม่เจอ ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอด Money Hero เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย